โอเค มารู้จักเทคนิคเพลงประกอบในดาบพิฆาตอสูรครับ ที่ไม่ว่าพอเพลงขึ้นเนี่ยก็รู้เลยครับว่าพูดถึงตัวละครอะไร Let's go ซึ่งเทคนิคนี้มีชื่อว่า Leitmotif เป็นลักษณะการเขียนเพลงที่ทำให้รู้ถึงเอกลักษณ์ของตัวละคร สถานที่หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณตอนนั้นครับ และนิยมใช้เทคนิคนี้ค่อนข้างเยอะเลยครับในช่วงศตวรรษที่ 19 โดยนักประพันธ์ที่เด่นในเรื่องการใช้เทคนิคนี้เลยก็คือคุณริชาร์ดแวกเนอร์ครับ ซึ่งในเรื่องเนี่ยครับการใช้ Leitmotif มีเยอะมากๆ อย่างตัวละครของทันจิโร่ก็ใช้ Leitmotif เป็นอันนี้ครับ หรือจะเป็นของเนซึโกะ หรือแม้กระทั่งตัวละครที่ผม cos อยู่ก็มี Leitmotif เป็นของตัวเองครับ ซึ่งถ้าอธิบายแบบง่ายๆเลยก็คือเทคนิคนี้เป็นการบ่งบอกเลยว่าพอเพลงขึ้นปุ๊บนึกถึงอะไรเป็นอย่างแรกนั่นเองครับ แล้ววันนี้นะครับผมก็ได้มาดูดาบพิฆาตอสูรภาคปราสาทไร้ขอบเขตเป็นรอบพิเศษนะครับผมขอตัวไปก่อนและผมมีคำถามก่อนจะไปดูครับนอกจากเพลงที่ผมพูดในวันนี้มีเพลงไหนอีกบ้างครับพอขึ้นปุ๊บก็นึกถึงตัวละครนั้นเลยครับ